สวัสดีครับ โอ้ย คนดูเยอะมาก สองพันกว่าคน โอ้โห สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ดูเจ็บคอมากไหม ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นครับ ตอนนี้อาการก็นอนทั้งวันครับ อาการก็คือวันนี้ ไม่ได้มีอาการอะไรมาก มีแค่ เอ่อ ฟีลแบบเป็นเสมหะครับ พี่โตโต้หายไวๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เป็นยังไงบ้าง เหงาครับ เบื่อครับ ฟีลแบบมันนอนทั้งวันน่ะ นอนจนแบบไม่รู้คืนนี้จะหลับอีกไหมอ่ะ ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะหลับอีกไหม จะเพื่อนมาดูไลฟ์ได้แสดงว่าเพื่อนว่าง เดี๋ยวผม ไลฟ์ตรงนี้แป๊บหนึ่งน่าจะโทรหาเพื่อนแล้วครับ คิดถึงเพื่อนๆ อยากไปโปรโมทเพลงด้วย พี่พีชสวัสดีครับ ถือว่าพักผ่อน ไม่อยากพักแล้วครับ อยากทำงานนะครับ อยากไปโปรโมทเพลงครับ เป็นยังไงบ้าง อ่า อาการไม่หนักมากครับ เพราะว่าเราเคยเป็นมาแล้ว ก็อาจจะมีภูมิต้านทานอีกอย่างแบบแข็งแรงไง พี่มีสองร่างเหรอ ทำไมล่ะครับ รูเมทโอเคไหมครับ โชคดีที่รูเมทไม่อยู่ห้องครับ ผมเพิ่งเป็นเองว่ารูเมทช่วงนี้เขา ยุ่งๆครับ แต่เดี๋ยวก็ดีขึ้นครับ โควิดมันเป็นเรื่องไกลตัวละ เราเล่น มันไม่น่ากลัวแล้วครับ แค่เสียดายนี้ สวัสดีครับ อยากคุยกับคุณพระ กินยาแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ พรุ่งนี้หาย ก็จริงๆอย่างที่บอกครับว่าผมรอตรวจพรุ่งนี้ครับ ถ้าพรุ่งนี้หายแล้วเนี่ย อาจจะไม่รู้อะอยากไปอะ อยากไปเต้นคุณพระ หรือไม่ก็นั่นแหละ ใส่ถ้าใส่ชุด พี พี อี เต้นก็อยากใส่เหมือนกันครับ หายไวๆนะเด็กขอบคุณครับพี่ฟี่ หายหายเพียงเพียง ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ต้องนอนเยอะๆแล้ว โอ้โห นอนไม่รู้จะนอนยังไงแล้วครับเนี่ย อยู่ อยู่แบบอยู่บ้านอะไรเงี้ย มันก็นอน นอนเยอะมากๆเลยอะ จริงๆเอารถไม่อยากให้แฟนคลับตกใจในความหล่อเลย ไม่ได้ไปโปรโมทวันนี้ เลยเหรอ เราแบบตอบแบบมั่นๆใช่ไหม จงหายจงหายเพียง โอเค โอเค เดี๋ยวผมรีบไปโทรหาเพื่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันวันหลังมาอัปเดตอาการเฉยๆ ชาเลตหวัดดี ว้ายคนไปรอด แซวเก่งนะเราอะ ฮะ ชาเลต แชล แซว แชลอะ แซวเก่งนะ บ๊ายบายนะครับทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ มาไลฟ์ให้เห็นอาการอัปเดตอาการครับ ผมไลฟ์ไม่นานครับ โอเค บ๊ายบายครับ